ห้า สถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกทำลายโดยสงครามและภัยธรรมชาติ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยว ห้า แห่งทั่วโลกที่เคยสวยงาม แต่ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลจากความรุนแรง และพลังทำลายล้างของธรรมชาติ หนึ่ง. มัสยิดใหญ่แห่งอาเลปโปซีเรีย มัสยิดโบราณแห่งนี้สร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ แปด และเป็นสัญลักษณ์ของเมืองมานานนับพันปี โดยมีหออาซานอายุ เก้าร้อย ปี เป็นจุดเด่น แต่ในปี สองพันสิบสาม สงครามกลางเมืองซีเรีย ได้ทำลายหอคอยอันงดงามนี้จนพังทลาย ทำให้ปัจจุบันกลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง สอง. อาสนวิหารพระเยซูเจ้า ทรงประจักษ์ยูเครน อาสนวิหารที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในปี สองพันห้า เพื่อทดแทนวิหารเดิมที่ถูกทำลายในยุคโซเวียต แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ความขัดแย้งกับรัสเซียได้ทำให้วิหารแห่งนี้ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธจนหลังคาและแท่นบูชาหลักพังทลายลง โศกนาฏกรรมนี้ไม่เพียงทำลายสถาปัตยกรรมแต่ยังทำลายจิตใจของผู้ศรัทธาทั่วโลกด้วย สาม. พระพุทธรูปแห่งบามียานอัฟกานิสถาน พระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาสององค์ที่สร้างในคริสตศตวรรษที่ หก เคยเป็นพระพุทธรูปยืนที่สูงที่สุดในโลก แต่ในปี สองพันหนึ่ง กลุ่มตาลีบันได้สั่งทำลายพระพุทธรูปทั้งสององค์ โดยใช้ทำให้เหลือเพียงช่องว่างขนาดใหญ่บนหน้าผา ซึ่งเป็นความสูญเสียทางประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจลืมเลือน สี่ รัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา หมู่เกาะฮาวายเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวแต่ก็ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติหลากหลายรูปแบบล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ไฟป่าบนเกาะมาวี ได้เผาทำลายเมืองลาไฮนาซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์จนแทบไม่เหลือสภาพเดิม แสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่สามารถเปลี่ยนภูมิทัศน์ได้ ห้า. ปราสาทเขาพระวิหารไทยกัมพูชา ปราสาทหินโบราณแห่งนี้ มีประเด็นพิพาทเรื่องดินแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งสุดท้ายศาลโลกได้ตัดสินให้ปราสาทตกเป็นของกัมพูชาทำให้การดูแลไม่ต่อเนื่อง การอนุรักษ์ไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้โครงสร้างบางส่วนทรุดโทรมลงตามกาลเวลาและธรรมชาติทำให้ความงามเดิม ค่อยๆเลือนหายไป
เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เราตระหนักถึงความเปราะบางของประวัติศาสตร์และธรรมชาติแล้ว คุณล่ะมีสถานที่ไหนอีกบ้างไหมที่คุณรู้สึกเสียดาย คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ